สวัสดีครับท่านผู้ชม เงินปันผลจากแอปพลิเคชัน k-my funds ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 <laughs> จะได้กี่บาทลองมาดูกันครับ หลังจากเราล็อกอินเข้ามาแล้วก็จะปรากฏหน้านี้แล้วก็กดยินยอมนะครับ แล้วเขาก็จะเด้งมาที่หน้าหลักของเรานะครับ เป็นชื่อเรากับพอร์ตเรานะครับ ให้เราเข้าไปที่กระดิ่งแจ้งเตือนข้างบนนะครับ ที่เป็นรูปกระดิ่งนะครับข้างบน กดเข้าไปเลยครับ เขาจะแจ้งเงินปันผลประจำเดือนครับ จะเห็นว่าเดือนนี้ผมได้รับเงินปันผลรวมทั้งสิ้น ตอนนี้ยังไม่ใช่นะครับ ต้องคลิกเข้าไปอ่านต่อก่อน ได้รับเงินปันผลทั้งสิ้น 1,037 บาท 52 สตางค์กำหนดจ่ายเงินปันผลในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 ได้รับเงินปันผลจากกองทุน k-usa-a(d) วงเล็บ D Dog เป็นเงิน 895.45 บาท กองทุน K ยุโรปเป็นเงิน 64 บาท 90 สตางค์ จากกองทุน K Asia เป็นเงิน 77.17 บาทครับ นี่ก็ถือว่าเดือนหนึ่งเราได้1,000เดือนประมาณเฉลี่ยแล้วเดือนเว้นเดือนจริงๆแล้วผมตั้งใจว่าจะให้ปันผลทุกเดือน แต่เนื่องจากกองทุนบางกองทุนเขาก็งดปันผลในบางเดือนที่เขาเคยปันผล มันก็เลยทำให้ปีนี้ผลตอบแทนอาจจะด้อยลงมานิดนึง แต่ก็ถือว่ายังเสริมสภาพคล่องให้เรารายเดือนได้ เหมือนในคลิปก่อนๆที่ผมเคยทำไปแนะนำเรื่องกองทุนรวมในแอปพลิเคชัน k-my funds ครับ โอกาสหน้าก็จะสลับฉากกันเป็นเรื่อง Bitcoin ต่อครับ สัญญาว่าจะทำให้ได้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ตามรับชมช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณครับ สวัสดีครับ